Leave the World Behind ถ้าใครชอบดูแบบรีวิวหนังแบบไม่ต้องมีสาระมาก ไม่ต้องอรรถรสมากอะไรอย่างเงี้ย เออ มา มาฟังเราจะเล่าให้ฟัง ฝาก follow ฝากกดติดตามด้วย โอเค ก็ Leave the World Behind เป็นหนัง หนังแนวคิด เราว่าเป็นหนังดราม่าที่ใช้แนวคิดทางไซไฟทางวิทยาศาสตร์ มาเป็นแนวคิดในการธีมของหนัง ก็คือเหมือนกับอารมณ์ประมาณว่ามีครอบครัวหนึ่งที่แบบ burnout จากสังคมในเมืองอะไรอย่างเงี้ย เลยอยากไปเที่ยว เลยอยากไปเที่ยวแบบพักผ่อน แบบชายฝั่งอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็แบบก็วันวันแรกก็ปกติอะ ก็ไปเล่นน้ำปกติแล้ว แล้วก็ปรากฏว่าแบบอยู่เฉยๆก็มีเรือที่แบบ แบบมันสูญเสียการควบคุมแล้วพุ่งเข้าชายฝั่ง อืม อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เหมือนอาจจะเป็นอุบัติเหตุอะไรเงี้ย ยังไม่รู้สึกเอะใจอะไรมากมายกับ กับ กับว่า เอ้ย อาจจะเป็นแบบเรือแบบอาจจะเสียหรือว่าอาจจะแบบ หรือมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็แบบเรือก็ทำความเสียหายให้กับ ให้กับชายฝั่งเยอะ คนก็เสียชีวิตเยอะอะไรเงี้ย แต่ก็ครอบครัวนี้ก็แบบกลับไปพักปกติอะไรเงี้ยครับ อืม แล้วคราวเนี้ย พอเอาเข้าจริงหนังก็จะแบบปูไปว่ามันเป็นการต่อสู้ทาง มันเหมือนกับเป็น World War ก็คือเป็นสงครามโลก แต่ว่าเป็นสงครามโลกในยุค สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ คือเราว่า เออ ถ้า ถ้ามีสงครามในยุคนี้จริงๆอ่ะ มันคงไม่ใช่การต่อสู้กันทาง ทางการทหาร หรือว่าทางอาวุธยุทโธปกรณ์เหมือนกับปกติ เหมือนกับที่เราเคยเข้าใจแล้วแหละ มันคงเป็นประมาณนี้แหละ คือสู้กันในการแบบแฮ็กไซเบอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกอย่างที่เป็นระบบ autopilot หรือว่า auto อ่า ที่ควบคุมโดยการ โดยการใช้ระบบคอมพิวเตอร์ในการควบคุมอย่างเงี้ย ก็จะสามารถเอามาเป็นอาวุธได้หมด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินตก ทำให้เครื่องบินตก ทำให้ อ่า ยานพาหนะ หรือว่าจะมีฉากหนึ่งที่แบบตื่นเต้นมาก ก็ ก็ไปดู ก็ไปดูเอาเองแล้วกันว่ามีฉากอะไรที่แบบตื่นเต้นมาก โดยส่วนตัวแล้วคือหนังมันเป็นธีม มันเป็นธีมที่เป็นเรื่องของ ของแบบสงคราม เป็นหนังไซไฟสงครามอะไรอย่างเงี้ย แต่เอาเข้าจริงเรามองว่ามันเป็นแค่ปูเนื้อเรื่อง แต่เข้าจริงมันเป็นหนังดราม่า อืม เพราะว่ามันจะแสดงให้เห็นธาตุแท้ของการเป็นคนว่าเวลาที่เราต้องเอาตัวรอด เราจะทำยังไง แล้วเราต้องเอาครอบครัวเราก่อน ให้รอดก่อน เราจะทำยังไง แล้วอีกครอบครัวนึง หรือการไว้ใจของมนุษย์ซึ่งกันและกันอย่างเงี้ย อืม มันต่างกันยังไง มันทำให้ระบบคนเห็นแก่ตัว หรือว่าคน เข้าใจกันมากขึ้นหรือเห็นแก่ตัวกันมากขึ้นอย่างเงี้ย เรามองว่ามันเป็นหนังดราม่ามากกว่า แล้วส่วนนักแสดงนะ ก็ไม่ต้องพูดถึง Julia Roberts แสดงนำเรื่องนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงว่า อ่า ต้องเบอร์ไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็แค่ดูแค่ Julia Roberts แสดงก็เรียกว่าคุ้มค่าละแบบจูเลียแสดงเป็นคุณแม่ลูกสองอะไรอย่างเงี้ยที่ต้องแบบ หวงแหนทั้งคุณแม่หวงแหนทั้งชีวิตตัวเอง แล้วก็ต้องระแวงคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย เราว่ามันมันก็มันก็เป็นจุดที่ น่าสนใจเนาะว่าถ้าเกิด สงครามโลกขึ้นจริงๆอ่ะเราจะเอาตัวเองให้รอดก่อนหรือว่าเราจะเอาสังคมให้รอดก่อนหรือเราจะยังไงเราจะจัดการตัวเองยังไง อืม มันก็เหมือนกับเป็นวิกฤตที่เข้ามาในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วว่า จะ handle ยังไงอะไรเงี้ยเราก็เลยมองว่าเป็นหนังดราม่า family มากกว่าที่จะเป็นหนังสงครามหรือหนังไซไฟ แต่ก็มีฉากอย่างที่เราบอกแหละมันมีฉากที่แบบ เฮ้ยถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆมันน่ากลัวจริงๆนะอะไรเงี้ยไปไปรอดูเอาเอง ไปลองดูเอาเองแล้วกันเพราะว่ามันไม่ได้หาดูยากครับดูใน Netflix ได้ ก็ Leave the World Behind ก็อารมณ์ประมาณว่า ครอบครัวที่โดนตัดขาดจากทางโลกอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นยังไงก็ลองลองลองดูเนาะก็แล้วแล้วอย่างในในในหนังอย่างที่บอกคือหนังแบบอารมณ์ประมาณว่าเป็นครอบครัวที่ burn out จากสังคมอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแบบ หมดไฟในการที่จะอยู่กับสังคมแล้วแบบ เออถ้าโดน burn out จริงๆถ้าถ้าโดนแบบสังคม โดนทิ้งไว้จริงๆจะเป็นยังไงจะจะสมใจอยากหรือเปล่าจะรู้สึก introvert จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยลองดูก็สนุกนะโดยส่วนตัวสนุกให้คะแนนเก้าเต็มสิบ ไปดู Julia Roberts ก็คุ้มแล้วเนาะ ใน Netflix นะครับ